ก็จะมีเสียงนกเสียงธรรมชาติ ยามเช้าเช้า โชคดีเฮงๆทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยเนาะมีสุขสุขภาพแข็งแรงอันดับแรกนะคะทุกคนถ้าสุขภาพเราแข็งแรงอย่างอื่นก็น่าละค่ะจะดี เป็นกำลังใจเช้าๆค่ะ ชนก็จะมีเสียงโน่นเสียงนี้เข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในชุมชนค่ะ เสียงแต่ก็ยังมีธรรมชาติค่ะหน้าบ้านก็มีต้นไม้เพลงค่ะ ชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆฟังเสียงนกร้องนะคะ กับบรรยากาศชมธรรมชาติ หน้าบ้านลมเย็นเห็นไหมคะกุ้งกิ้งดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอารมณ์เย็นสบาย เช้าๆนะคะทุกคน ก็โชคดีเฮงๆทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยเนาะมีสุขสุขภาพแข็งแรงอันดับแรกนะคะทุกคนถ้าสุขภาพเราแข็งแรงอย่างอื่นก็น่าละค่ะจะดี สดชื่นยามเช้าจ้ะเพื่อนเช้าวันพฤหัสบดี เช้าเช้าเลยค่ะ เช้ามา มีอะไรคนก็จะมีเสียงโน่นเสียงนี้เข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในชุมชนค่ะ เสียงแต่ก็ยังมีธรรมชาติค่ะหน้าบ้านก็มีต้นไม้ ก็จะมีเสียงนกเสียงธรรมชาติ ยามเช้าเช้า กองแกงกองแกง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะบางคนก็ทำงานเนาะ ก็จะมีเสียงนกเสียงธรรมชาติ ยามเช้าเช้า บรรยากาศดีเย็นสบายค่ะ ก็ดื่มกาแฟค่ะ เช้าเช้าเช้าแล้วก็รอบบ่ายค่ะ เช้าเช้ามาก็คือกาแฟแหละค่ะเพื่อน นั่งชมบรรยากาศเช้าเช้า เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช้าเช้าค่ะ เราก็ทำหน้าที่แม่บ้านแล้วก็มานั่งพูดคุยกับเพื่อนส่งกำลังใจเช้าเช้าส่งเช้าแล้วก็รอบบ่ายค่ะ เช้าเช้ามาก็คือกาแฟแหละค่ะเพื่อน นั่งชมบรรยากาศเช้าเช้าแล้วก็รอบบ่ายค่ะ เช้าเช้ามาก็คือกาแฟแหละค่ะเพื่อน นั่งชมบรรยากาศเช้าเช้า เช้า สดชื่นยามเช้าจ้าเพื่อนๆ เพิ่มกำลังใจยามเช้าให้กับเราจะได้สดชื่นกระปรี้กระเป๋าเช้าๆนะคะทุกคน <laughs> เช้าๆเราก็กระปรี้กระเป๋าเนาะถ้าได้ดื่มกาแฟแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช้าๆค่ะ เราก็ทำหน้าที่แม่บ้านแล้วก็มานั่งพูดคุยกับเพื่อนส่งกำลังใจเช้าๆส่งเช้าแล้วก็รอบบ่ายค่ะ เช้าๆมาก็คือกาแฟแหละค่ะเพื่อน นั่งชมบรรยากาศเช้าแล้วก็รอบบ่ายค่ะ เช้ามาก็คือกาแฟละค่ะเพื่อน นั่งชมบรรยากาศเช้าเช้าเป็นกำลังใจให้เพื่อนเหมือนเดิมนะคะ ก็นี่แหละค่ะเหมือนเดิม <laughs> ชวนกาแฟค่ะยามเช้าสดชื่นกระปี้กระเป๋ายามเช้านะคะขอบคุณเองค่ะ ชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆฟังเสียงนกร้องนะคะเองค่ะ ชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆฟังเสียงนกร้องนะคะ เช้าๆค่ะ กาแฟ เช้าๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนเหมือนเดิมนะคะก็นี่แหละค่ะเหมือนเดิม <laughs> ชวนกาแฟค่ะยามเช้าสดชื่นกระปี้กระเป๋ายามเช้านะคะขอบคุณ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช้าๆค่ะ เราก็ทำหน้าที่แม่บ้านแล้วมานั่งพูดคุยกับเพื่อนส่งกำลังใจเช้าๆส่งบรรยากาศดีเย็นสบายค่ะ ก็ดื่มกาแฟค่ะ เช้าเช้าเป็นกำลังใจให้เพื่อนเหมือนเดิมนะคะก็นี่แหละค่ะเหมือนเดิม <laughs> ชวนกาแฟค่ะยามเช้าสดชื่นกระปี้กระเป๋ายามเช้านะคะขอบคุณ เช้า สดชื่นยามเช้าจ้าเพื่อนๆ ค่ะนี่แหละค่ะเช้ามาเนี่ยก็ชมธรรมชาติ บรรยากาศสดชื่นยามเช้าบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆเช้าวันนี้ สดชื่นยามเช้าเลยค่ะ มันเพิ่มกำลังใจยามเช้าให้กับเราจะได้สดชื่นกระปี้กระเป๋าเช้าๆนะคะทุกคน <laughs> เช้าๆเราก็กระปี้กระเป๋าเนาะได้ดื่มกาแฟแล้วก็ เช้าๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนเหมือนเดิมนะคะก็นี่แหละค่ะเหมือนเดิม <laughs> ชวนกาแฟค่ะยามเช้าสดชื่นกระปี้กระเป๋ายามเช้านะคะขอบคุณของวันพฤหัสบดีค่ะ เช้าๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนเหมือนเดิมนะคะก็นี่แหละค่ะเหมือนเดิม <laughs> ชวนกาแฟค่ะยามเช้าสดชื่นกระปี้กระเป๋ายามเช้านะคะขอบคุณรอยยิ้ม ส่งกำลังใจที่ดีๆเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคน ครีเอเตอร์ช่องน้อยๆของเราเนาะ <laughs> ช่องน้อยๆของตัวกำลังใจที่มารับชมคลิปวันนี้ค่ะขอให้โชคดีมีชัยกับทุกคนนะคะ กำลังใจที่มารับชมคลิปวันนี้ค่ะขอให้โชคดีมีชัยกับทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช้าๆค่ะ เราก็ทำหน้าที่แม่บ้านแล้วมานั่งพูดคุยกับเพื่อนส่งกำลังใจเช้าๆส่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนที่ทำงาน ลูกไปทำงานแล้ว เป็นกำลังใจให้เพื่อนทำงานทุกคนนะคะ และก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะทุกคน ค่ะนี่แหละค่ะเช้ามาเนี่ยก็ชมธรรมชาติ บรรยากาศสดชื่นยามเช้าบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆเช้าวันนี้ สดชื่นยามเช้าเลยค่ะ เองค่ะ ชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆฟังเสียงนกร้องนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเนาะ ยามเช้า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 กับบรรยากาศ ลูกก็กำลังจะไปทำงานเช้าแล้วก็รอบบ่ายค่ะ เช้าเช้ามากก็คือกาแฟละค่ะเพื่อน นั่งชมบรรยากาศเช้าบางคนก็อาจจะไม่ดื่มนะคะบางคนก็อาจจะดื่มชาเนาะ ที่ดื่มกาแฟ ก็วันหนึ่งก็ประมาณ2รอบค่ะ <laughs> รอบบางคนก็อาจจะไม่ดื่มนะคะบางคนก็อาจจะดื่มชาเนาะ ที่ดื่มกาแฟ ก็วันหนึ่งก็ประมาณ2รอบค่ะ <laughs> รอบนี้ไปหมดเลยนะคะถ้าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สิ่งอื่นๆที่มากับเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะวันนี้ที่ก็มาพูดคุยทักทายทุกค่ะนี่แหละค่ะเช้ามาเนี่ยก็ชมธรรมชาติ บรรยากาศสดชื่นยามเช้าบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆเช้าวันนี้ สดชื่นยามเช้าเลยค่ะ มันโชคดีเฮงๆทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยเนาะมีสุขสุขภาพแข็งแรงอันดับแรกนะคะทุกคนถ้าสุขภาพเราแข็งแรงอย่างอื่นก็นั่นแหละค่ะจะยนก็จะมีเสียงโน่นเสียงนี้เข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในชุมชนค่ะ เสียงแต่ก็ยังมีธรรมชาติค่ะหน้าบ้านก็มีต้นไม้มาทักทายเพื่อนเช้าๆค่ะ มาส่งกำลังใจยิ้มหวานๆให้เพื่อนๆค่ะ <laughs> รอยยิ้ม ส่งกำลังใจที่ดีๆเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคน ครีเอเตอร์ช่องน้อยๆของเราเนาะ <laughs> ช่องน้อยๆของตัวบรรยากาศดีเย็นสบายค่ะ ก็ดื่มกาแฟค่ะ เช้าๆเองค่ะ ชื่นยามเช้ากับบรรยากาศดีๆฟังเสียงนกร้องนะคะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนที่ทำงาน ลูกไปทำงานแล้ว เป็นกำลังใจให้เพื่อนทำงานทุกคนนะคะและก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะทุกคน อย่าอีทอย่าอีท อย่าอีทไม่ครัวอย่าอีทจงจิตสุราษฎร์นะคะ ก็เข้ามาแวะทักทายเพื่อนๆช่วงเช้าๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช้าๆค่ะ เราก็ทำหน้าที่แม่บ้านแล้วมานั่งพูดคุยกับเพื่อนส่งกำลังใจเช้าๆส่ง เช้า สดชื่นยามเช้าจ้าเพื่อนๆ สดชื่นยามเช้าจ้าเพื่อนเช้าวันพฤหัสบดี เช้าๆเลยค่ะ เช้ามา มีอะไรโชคดีเฮงๆทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยเนาะมีสุขสุขภาพแข็งแรงอันดับแรกนะคะทุกคนถ้าสุขภาพเราแข็งแรงอย่างอื่นก็นั่นแหละค่ะจะดี สดชื่นยามเช้าจ้าเพื่อนเช้าวันพฤหัสบดี เช้าๆเลยค่ะ เช้ามา มีอะไรก็จะมีเสียงนกเสียงธรรมชาติ ยามเช้าๆ ดีไปหมดเลยนะคะ ถ้าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สิ่งอื่นๆที่มากับเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้ที่ก็มาพูดคุยทักทายช่วงรอยยิ้ม ส่งกำลังใจที่ดีๆเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคน ครีเอเตอร์ช่องน้อยๆของเราเนาะ <laughs> ช่องน้อยๆของตัว สดชื่น